สวัสดีครับ ดาวฟุ้งแสงขอไหว้ ก็มาพบกับอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ ที่น้อมระลึกถึงบุญคุณครูสลานะครับ บรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะครับ ที่เหล่าลูกศิษย์นะครับ ได้มากราบไหว้ครูสลา เชิญชมคลิปครับ
ร่มเงาให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิลปินทั้งหมด ทุกอย่าง อันนี้คือบุญคือความดีของท่าน คุณแปลว่าประโยชน์ ก็คือสิ่งที่ท่านทำประโยชน์เพื่อตัวท่านเองเพื่อสังคมในสายศิลปิน ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สุดของคนอีสานเรา จากนี้ไปก็ขอเชิญศิลปินทุกท่านเอาพวงมาลัยเข้าไปนะไหว้บูชาบุญคุณ บูชาบุญและคุณของท่านทั้งสองนะขอเชิญ เอาเข้าไปไปบอกกันบัดนี้ข้างให้บอกใส่ไม่เลยก็สิพากันให้กระเบะกระบะซื่อๆบ่เป็นทาง
ก็ขออนุญาตนะครับพระอาจารย์นะครับขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมแสดงออกในวันนี้ ผมครูสลาและก็พี่ใหญ่นายาและก็หนูแดงพิพาวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มานะครับรับมาลัยนี้จากลูกศิษย์ลูกหาซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกศิษย์เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถือว่าเอากองบุญมนต์แคนแก่นคูนเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อได้แสดงออกผ่านบุญบารมีของพระอาจารย์แห่งวัดป่าวังน้ำทิพย์หมองนี้ ขอให้พี่น้องบ้านเฮาเสียไม่เสียตกมือกับก็คือเนาะสาธุได้ใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับผมสาธุ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากครับ
ร่มเงาให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิลปินทั้งหมด ทุกอย่าง อันนี้คือบุญคือความดีของท่าน คุณแปลว่าประโยชน์ ก็คือสิ่งที่ท่านทำประโยชน์เพื่อตัวท่านเองเพื่อสังคมในสายศิลปิน ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สุดของคนอีสานเรา จากนี้ไปก็ขอเชิญศิลปินทุกท่านเอาพวงมาลัยเข้าไปนะไหว้บูชาบุญคุณ บูชาบุญและคุณของท่านทั้งสองนะขอเชิญ เอาเข้าไปไปบอกกันบัดนี้ข้างให้บอกใส่ไม่เลยก็สิพากันให้กระเบะกระบะซื่อๆบ่เป็นทาง
ก็ขออนุญาตนะครับพระอาจารย์นะครับขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมแสดงออกในวันนี้ ผมครูสลาและก็พี่ใหญ่นายาและก็หนูแดงพิพาวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มานะครับรับมาลัยนี้จากลูกศิษย์ลูกหาซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกศิษย์เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถือว่าเอากองบุญมนต์แคนแก่นคูนเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อได้แสดงออกผ่านบุญบารมีของพระอาจารย์แห่งวัดป่าวังน้ำทิพย์หมองนี้ ขอให้พี่น้องบ้านเฮา ซื้อไหม ไม่ได้ซื้อตกนะ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะครับ เหล่าลูกศิษย์ได้มากราบไหว้ครูสลา คุณวุฒินะครับ ครูผู้แต่งเพลงให้ศิลปินนะครับ หลายท่านโด่งดังนะครับ อย่างอ้ายไหมนะครับ ก็มากราบไหว้ครูสลาเพื่อน้อมระลึกถึงบุญคุณครูสลานะครับ ครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องดาวฟุ้งแสงขอ